ตอนนี้พวกเราทั้ง4คนก็มาถึงเขตเกษตรกรรมแล้วนะครับ โอ้จากการรอคอยมานานนะแต่ว่าก็ต้องเดินทางเดินต่ออีกนิดหน่อยนะครับขึ้นดอยลงเหวนะ
ขึ้นดอยลงเหว
ตอนนี้ ก็ต้องเกียร์หนึ่งเพื่อที่จะ
กลัวจังเลย
ขึ้นให้ได้นะครับโอ้โหรถเนี่ยก็ต้องสุดยอดนะครับถ้ารถธรรมดาก็ขึ้นไม่ได้นะครับเราก็ต้องติด เทอร์โบนะครับถึงจะขึ้นได้ อ๋อพวกเราทั้ง4คนก็ ปลอดภัยอย่างน่าทึ่งนะครับเนี่ยโอ้โหนะดูทางนะดูทางเลยครับ ลำบากไหมครับ แต่ว่าสนุกนะครับสนุกสนานนะ
ลำบากนิดหน่อย
ชีวิตที่เรียบง่ายนะครับพวกคนที่นี้นะ
เอ๊ะ
โอ้ดูครับเขตเกษตรกรรมนะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกพืชไร่นะคะ ก็จะมีพวกสตรอเบอรี่นะมีพวกข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ข้าวโพด ข้าวเหนียวสีม่วง มี
ข้าวเหนียวสีม่วงโอ้ย ข้าวสาร
บัวตอง อะไรเนี่ย แล้วก็มีการปลูกข้าวเจ้านะฮะ ก็แถวนี้ก็จะเป็น เขตที่อุดมสมบูรณ์พอสมควรนะ
เข้าไร่เข้านา
นะครับตอนนี้พวกเราก็ ลงเขาแล้วนะครับลง เพื่อที่จะไปสวนสตรอเบอรี่นะฮะ โอเค ค่อยๆลงเพราะว่า ทางลาดชันมาก
รีบไปบ้านพากามาสักวันนะ
ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดเป็นฤดูฝนเนี่ย
ที่สวรรค์
ลำบากแน่นอนครับ
เอารถยนต์ไป
รถเนี่ยก็ต้องติดโซ่นะฮะติดโซ่ ล้อก็ต้องติดโซ่เพื่อที่จะถ้าเกิดความฝืดนะครับในการ
ให้ผู้
ที่จะเดินทาง
ตกเหวตายตั้งแต่ลงละ
จะ ขึ้นเขาลงเหวนะฮะตรงนี้ก็มีน้ำเล็กๆนะครับช่วงนี้แห้งแล้งนะครับเพราะว่าเป็นฤดูร้อนนะฤดูร้อน แต่ว่ายังหนาวอยู่ ก็คงไม่แปลกที่ ชาวบ้านแถวนี้นะครับ ที่ปลูกสตรอเบอรี่ นะ